แต่ก่อนนี่แม่นอนนอนนอนเป็นจั่งใดนอนบ่
บอกกันได้บ่อยู่บัดนี้ นี่ไหม
นอนบ่เออแม่นนอนบ่ค่อย
ค่อยหลับ นอนหลับบ่สนิทติแม่
เดี๋ยวนี้โอ้ยบ่เมีย
เนี่ยผม
เป๋อ
ลูกค้ามาเอิ้นกับมิด
เคยเห็นบ่
บ่ลุกให้
หลับดีขนาดเนาะ
เออดี
แม่อันลูกอยากให้แม่
ผมโอนให้เด้อหลาย ไม่ใช่สงกรานต์
อันเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ว่าคาวตองนี่ที่แม่กินนี่คาวตองเทพาดลเฮานี่ที่แม่กินนี่
ทุกสิหลายดอกหลายเลยวันนี้ใส่ใส่มาเหลือสองพัน
แม่ว่ามันดีบ่
แต่
ดี
ขึ้นเรื่อย
ดี
แม่ว่าดีอยู่
ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะ
แม่ว่าดีอยู่ซูมหน่อยค่ะ
แต่ คนนี้
แม่ว่าดีอยู่เนาะ
เราไม่ได้บอกผม
ดีดียังไงคะคุณแม่คะ
ว่าให้เขา
ก็มันบ่มีไงแล้ว
ปกติถ้าให้ผู้ใดผมก็สิ
มันบ่เมื่อยกินแล้วมีแฮง
เออ
แหน่เบิ่งแน่สินะ
นอนหลับ เนาะเพราะว่าปกติผู้เฒ่านี่
ช่วยกันดูนะ
ยามคืนมานี่นอนบ่หลับ
โอ้ยนอนมาหลับดีเนาะ
ส่วนมากคนที่มาช่วยเขา
ตื่นแล้วก็ตื่น
นี่ยันถามยันนี่มึงขึ้นมาเป็นบากกับพวกเมีย
กู้เงินสินะ
แต่กี้นี่โอ้ยนอนมาได้นอนมาหลับ
ผมก็ดีใจเลย
ดีอยู่ยานี่ดี
อืม
ดีว่านอนดี
แม่ว่านอนดี
เครื่องบ่มี
บ่เมื่อยนำ
ขายของถามยานี่เหมือนกันนี่จะมีอันนี้ขายเลย